ดีจ้าดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าให้เพื่อนของเราขี้เหร่เนาะ ซึ่งเขาก็โดนหัวแคมป์แกล้งมาเนาะ หัวแคมป์ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไปแกล้งหัวแคมป์เขาก่อนนั่นแหละ เลยหัวแคมป์เขาก็เลย เฮ้ยตอบโต้ ก็เลยแบบแกล้งกลับ เราก็จะได้หน้าขี้เหร่ตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ เขาแกล้งเรามา แต่ครั้งนี้เราก็จะไปแกล้งเขากลับกันเนาะ โดยการที่เพื่อนๆกดไปที่ขี้เหร่ แล้วก็ดูตรงที่ชื่อเพื่อนที่มาแกล้งเราเนาะ หลังจากนั้นแล้วให้เพื่อนๆทำการกดเลือกอันที่สอง นี่ นี่จะเป็นหน้าแบบหัวแคมนั้นยังสวยอยู่ เราก็ป้ายให้เยอะๆเลย ป้ายแบบสีหมึกบนหน้าแบบเอาให้แบบชัดๆแจ่มๆไปเลยเพื่อนๆ นี่โทษฐานที่แบบว่าแกล้งเราเหรอ ทำเราไม่สวย แต่ว่าจริงๆแล้วเราไปแกล้งเขานะ นี่ให้เพื่อนๆทำการเลือกบทนี้นะ แต่งให้เพื่อนขี้เหร่อย่างเงี้ย นี่จะเป็นวิธีหรือทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้เราจะเข้ามาส่องดูว่าขี้เหร่แล้วนี่มีขี้เหร่แล้วตามที่เราแบบแต่งเลย ถ้าว่ายังไง ถ้าใครแบบชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้แล้วแบบ เอ้ย เราอยากแกล้งเพื่อนของเราจังเลย เราจะใช้อะไรดีนี่ หมวดนี้เลย เราแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทดลองใช้กันเนาะ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ